ก็เมื่อเมื่อวานเนี่ยมีหลายคนที่
นะฮะ
หมอนัดไปฉีดวัคซีนนะโรงพยาบาลจุฬารัตน์เนี่ย
จุฬารัตน์เลิกเลยตอนเช้าแล้วก็สั่งยกเลิก
ก็ต้องเลื่อนไปตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้านะ
ครับ
อืม
แล้วก็ อพยพ
อืม
ผู้ป่วยไปไว้โรงพยาบาลอื่นนะฮะงดรับผู้ป่วยนะฮะจนไปถึงนู่นแหละไม่รู้วันที่สิบนัดใหม่วันที่สิบไม่แน่ใจว่าจะ
อืม ฮะ จะได้ฉีดหรือเปล่า
จะยังเปิดทำการได้หรือเปล่านะครับนะเพราะเบื้องต้นเขาเขานัดกันไว้อย่างนั้นนะครับนะ
อืม ฮะ ฮะ อืม
พูดถึง วัคซีนนะก็มีประเด็นที่เป็นปัญหาอยู่มีคำถามอยู่นะครับว่า
ครับ อืมอืม
สุดท้ายแล้วเนี่ยบุคลากรทางการแพทย์จะได้รับวัคซีนที่เรียกว่า booster dose ใช่ไหม
เขา
เข็มที่สามอ่ะ
คือเขาเรียกร้องว่าไฟเซอร์ได้ไหม
คือคือตอนกลางเดือนกรกฎาคมเนี่ยทางไฟเซอร์ทางสหรัฐอเมริการัฐบาลสหรัฐก็จะส่งไฟเซอร์
อืม อืม
ให้กับไทยหนึ่งล้านห้าแสนโดสนะครับนะซึ่งจะมาถึงกลางเดือนนี้เป็นการ
อืม
ให้ฟรีนะครับนะเพราะว่า
อืม
ก็จีนก็ให้มาเยอะแล้วเนี่ยถ้า สหรัฐไม่ให้บางทีก็มิดประเทศนะคือสหรัฐเนี่ย
อ่ะ เสียหน้า คือมิตรประเทศก็มิตรประเทศแต่กลัวว่าเสียหน้าว่าจีนให้แล้ว
คือสหรัฐนี่บางทีก็พึ่งพาไม่ได้เหมือนกันนะในช่วงที่เรา
อืม อืม
ตกต่ำตกทุกข์ยากเนี่ยสหรัฐก็เมินเฉยแต่ว่าเวลาสหรัฐจะเข้ามาเอาผลประโยชน์จากบ้านเรานี่นะ
อืม
เข้ามาทำสงครามในเวียดนามก็ใช้ไทยเป็นฐานทัพโอ้ต่างๆมากมายเนี่ย
อืม อ่า
เวลาเกิดผลประโยชน์สหรัฐก็เข้ามาแต่ว่าเวลาเราทุกข์ยากตอนที่คุณชวนวิ่งไปหาคลินตันใช่ไหม
อืม อ่า
ตอนเกิดเหตุ ต้มยำกุ้งเนี่ย
อืม
โอ้ยเขาไม่ช่วยเราเราอะ
<laughs>
แล้วก็เอา ไอ เอ็ม เอฟ มายึดครองประเทศไทย
อืม
อยู่หลายปีนะครับนะ
ก็อย่างนี้แหละเขาเรียกว่ามหามิตร
อืม
มหามิตร
หมามิตร
<laughs>
ไม่ใช่มหาหรือหมา
มมหา มหามิตร
อืมแล้วเนี่ยเรื่องของวัคซีนเนี่ย
ฮะ ครับ
กลายเป็นว่าจีนเนี่ยก็เข้ามาช่วยเราเยอะนะทั้ง
อืม
ซิโนแวคเอ่ยนะทั้งซิโนฟาร์มเอ่ยนะคือซิโนฟาร์มก็ขายให้แต่ว่า
อืม
สหรัฐนี่เราก็พยายามที่จะไปเจรจาซื้อมาต่างๆมากมายนี่นะก็
อืม
ดูเหมือนจะยากลำบากนะคือเอาตัวเองรอดก่อนอะ
ก็ก็เนี่ยเขาเขาเอาหนึ่งเขาเอาประชากรของเขาให้รอดก่อน
ครับ
แล้วก็เอาไปฉีดให้สัตว์เลี้ยงก่อนในช่วงเนี้ย ยังไม่เขาบอกเขายังไม่พอไงเขาต้องฉีดให้คนเป็นประชากรของเขาให้เสร็จก่อนแล้วก็ไปฉีดให้กับสัตว์เลี้ยงต่ออีกแล้ว
ครับ อืม ครับ
อ่า
มันคนละชนิดกันมั้ง
ฮะ
คนละชนิดกันไหมล่ะ
ก็วัคซีนเหมือนกันอ่ะวัคซีนเหมือนกันวัคซีนนะป้องกันโควิดเนี่ยนะอืม
อ่ะเราเราก็ตอนเจรจาอยู่นะชิโนฟาร์ม
ฮะ
อ่าเราได้มาแล้วนี่ล็อตที่สองก็ได้มาแล้วนะนะครับอ่า
อืม
โมเดอร์นานี่เรายังมีปัญหาอยู่นะครับอ่า
โมเดอร์นาจะเข้าครมวันเนี้ย เข้าครม.วันนี้เพราะว่าอัยการสูงสุดเนี่ยได้ตรวจสัญญาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วส่งให้กระทรวงสาธารณสุขแล้วกระทรวงสาธารณสุขโดยคุณอนุทินเนี่ยจะนำเข้าครม.วันนี้เพื่ออนุมัติในการจัดซื้อ อืม
คือต้องเรียนนะว่าการจัดซื้อโมเดอร์นาเนี่ยเป็นวัคซีนทางเลือกนะรัฐบาลไม่ได้จัดซื้อมาเพื่อฉีดให้กับประชาชนเหมือนกรณีของไฟเซอร์นะที่จะเข้ามา
ฮะ อ่าฮะ อืม ครับ
ยี่สิบ ล้านในช่วงปลายปีนี้นะครับ
อืมฮึ
หรือว่า ซีโนแวคหรือว่าเอสกาเซเนกานะครับนะ
คือไอ้ที่จะซื้อเข้ามาเนี่ยคือ องค์กรที่เป็นหน่วยงานของรัฐต้องเป็นคนจัดซื้อก็คือองค์การเภสัช แล้วก็จัดซื้อเนี่ยไม่ได้ว่าจัดซื้อมาให้บริการประชาชนเป็นการจัดซื้อที่ เอกชนก็ต้องการก็ต้องการอย่างโรงพยาบาลเอกชนต้องการจะซื้อมาฉีดให้กับลูกค้าเนี่ย อันนี้คือเขาเป็นคนร้องขอและกระทรวงสาธารณสุข โดยองค์การเภสัชเนี่ยเป็นหน่วยงานกลางที่จะประสานติดต่อซื้อขายแต่ว่าในการจ่ายเงินเนี่ย โรงพยาบาลเอกชนต้องเป็นคนจ่ายเงินเอง
เป็นคนจ่ายผ่านองค์การเภสัชกรรมคือเอกชนจะต้องไปเจรจากับบริษัทผู้ผลิต
อืม อืม
แล้วก็เอาข้อสรุปเนี้ยมาให้กับองค์การเภสัชว่าคุณจะซื้อจำนวนเท่าไหร่ยังไงนะซึ่งเบื้องต้นเนี่ยทางโมเดอร์นาบอกว่าเขามีให้หกล้านโดสนะจะซื้อกันหมดหรือเปล่าเห็นเบื้องต้นจะซื้อไปสามล้านโดสใช่ไหมเก็บเงินจากชาวบ้านไปแล้วเนี่ย
ฮะ อืม ฮะ อืมฮะ
แต่ว่าเงินยังไม่จ่ายไปยัง
อืม
องค์การเภสัชแล้วก็ออกมาโจมตีว่า รัฐทำสัญญาล่าช้าบ้างอะไรบ้างนี่นะครับนะหมอบุญวนาสินที่ออกมานี่นะก็เป็นคำถามอยู่เยอะนะเพราะหมอบุญก็อยู่ใน
อืมอืม อืมอืม
คณะทำงานที่นายกตั้งขึ้นมาเพื่อจะซื้อ
อืม
วัคซีนทางเลือกนะแต่หมอบุญก็ออกมาโวยวายผ่านสื่อนะทั้งทั้งตัวเองก็ก็อยู่ในคณะกรรมการคณะทำงานชุดนั้น
คือคือถ้าพูดกันจริงๆคือหมอบุญก็มีผลประโยชน์ทับซ้อน หนึ่งเขาอยู่ในคณะกรรมการที่นายกรัฐมนตรีตั้งขึ้นมา ในการจัดหาวัคซีนทางเลือก
ครับ
แล้วหมอบุญก็มีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพอยู่ด้วย อืม
ก็มีโรงพยาบาล
อ่ามีโรงพยาบาลที่ที่ ทำเป็นธุรกิจอ่ะ
คือนายกตั้งคณะคณะทำงานชุดนี้มาก็เพื่อไปจัดซื้อทางเลือกให้กับโรงพยาบาลเอกชนนั่นแหละนะก็คือตัวเองก็
อืม ฮะ ฮะ
คือทำให้มันเป็น คณะกรรมการเพื่อ
อืม
เพื่อจะสร้างความน่าเชื่อถือแล้วก็งานมันก็รวดเร็วขึ้น
อืม
นะแทนที่ให้ราชการไปคุยเองเพราะไม่ใช่งานของราชการแต่เป็นงานเอกชน
อืม
ที่ทางรัฐบาลอำนวยความสะดวกสนับสนุนนะครับนะ
ครับ ครับ อืม
พอคุณหมอบุญออกมาอย่างนี้กระแสก็โจมตีรัฐบาลคือมันมีปัญหาอยู่แล้วแหละว่าคนตั้งจ้องจะโจมตีเนี่ยมันก็โจมตีอยู่แล้วพอมีประเด็นก็ก็เอาใหญ่เลยนะใส่ก็มาใหญ่เลยนะทั้งทั้งที่ข้อเท็จจริงก็คือ
อืม เออ อืม อืม อืม
หมอบุญเป็นคนรับผิดชอบไปเจรจาแล้วยังไม่จ่ายเงินแต่ว่ากลายเป็นว่ามาโยนให้รัฐว่าไม่ทำสัญญา
อืม คือผลการเจรจาระหว่างหมอบุญหรือคณะ ทีมงานที่จัดหาวัคซีนทางเลือกเนี่ยไปเจรจาอย่างไรคุณต้องรายงานให้รัฐบาลหรือว่ารายงานให้กระทรวงสาธารณสุขได้รับรู้เพื่อจะได้ดำเนินการในขั้นตอนต่อไปได้ไง
ครับ ครับอ่า
อืมแต่นี้ไม่รู้ว่าได้รายงานหรือเปล่าแล้วก็อยู่ๆก็ออกมาโครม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 ใส่รัฐบาลใส่กระทรวงสาธารณสุขนี่มันเป็นวิธีการที่ไม่น่าจะถูกต้องนะ
ซึ่งหมอบุญก็เลยมีคนไปขุดประวัติออกมามากมายว่าตกลงแล้วสุดท้ายแล้วหมอบุญเป็น
อืม อืม
หมอบุญหรือหมอบาปกันแน่ ใช่ไหม
<laughs> อันนั้นมันชื่อ
หลายคนก็ตั้งฉายา
อืม
หลายคนก็ตั้งฉายาเอ๊ะชื่อหมอบุญหรือหมอบาปกันแน่บางคนก็ตั้งอย่างนั้นนะ
อืม
นะเพราะไปขุดย้อนประวัติเลยเนี่ยอย่างล่าสุดเดือนเมษายนนี้ก็ออกมาเรื่องวัคซีนนี่แหละ
อืม
จนบริษัทต้องออกมาขอโทษ <laughs> รัฐบาลมารอบหนึ่งแล้ว
<laughs> อืมฮะ
นะแต่ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยหมอบุญก็มีคำถามมากมาย
อืม
นะก็คือเขาเขาไปเรียนอเมริกาใช่ไหมกลับมาก็เป็น
อืม
นักอสังหาริมทรัพย์นะก็มีโครงการหลายโครงการโครงการหนึ่งที่เป็นคำถามของผู้คนเนี่ยคือไป
ครับ
ถือครองที่ดินของวัด
อืม มี
วัด
มีของวัดด้วยเหรอ่ะ
วัดที่ตอนหลังเนี่ย
ถือไม่ถือถือ
มาเป็นสนามกอล์ฟอ่ะ
ถือครองหรือครอบครอง
ก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่ง เป็นส่วนหนึ่งของที่ดินที่
อ่า
มีคนบริจาคคุณยายเนื่อมใช่ไหม
อืมคุณอ่าคุณยายเนื่อมยายเนื่อม
บริจาคให้กับทางวัด
อืม
ซึ่งวัดก็ยังไม่ได้โอนทางวัดไม่ได้โอนให้วัดใช่ไหม
อืม อืม
สายโอนไปเป็น
อ่าโอน
บริษัท
โอนโอนโอนแต่ว่าโอนไปให้ใครโอนไปให้บริษัทไหนอย่างไรอืม
ก็ที่ คุณหมอบุญก็ถือหุ้นอยู่ด้วยมีคุณสนอเทียนทองมีใครต่อใครตอนนั้นเนี่ยที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้เนี่ยนะครับ
ฮะ อืม อืม
สนามกอล์ฟ
สุดท้ายที่ดินที่อ่าคุณยายเนื่อมบริจาคเนี่ยก็กลายเป็นพื้นที่ที่สร้างสนามกอล์ฟ
นะเป็นสนามกอล์ฟ
อืม
แล้วก็สุดท้ายการเมืองเข้ามา
อืม
ก็โอนมีการขายที่ดินนี่ให้กับคุณทักษิณ
อ่า
ห้าร้อยล้านบาท
ขายสนามกอล์ฟ
ขายสนามกอล์ฟ
เขาไม่ได้ขายที่ดินเขาขายสนามกอล์ฟ
กระรวมมันหมดแล้วป่ะ
<laughs> เขาขายสนามกอล์ฟ อืม
วัดไม่ได้ประโยชน์เลย
สนามกอล์ฟพายเฮิร์ตใช่ไหม
พายอ่าพายเฮิร์ตนั่นแหละ
อืมพายเฮิร์ตที่ปทุมธานี
ก็แล้วเป็นก็เป็นธุรกิจการเมืองไงคุณคุณ
อืม
อ่าคุณสนอก็ย้ายจากชาติไทยมาอยู่อ่าตอนนั้นมาอยู่ความใหม่ก่อนใช่ไหม
อยู่อยู่ความหวังใหม่
อ่าแล้วพอขายที่ดินคุณทักษิณก็ย้ายมาอยู่ไทยรักไทย
ย้ายมาอยู่ไทยรักไทย
อืม
อืม
ก็คือเป็นผลประโยชน์เกี่ยวข้องกันต่อเนื่องกัน
อืม อืม
นะแล้วก็บุคคลเหล่านี้ ก็สุดท้ายนี่ดูเหมือนว่าจะล้มละลายทางการเมืองนะคนโกงที่ดินวัดเนี่ยมันไม่เจริญนะ
ก็ลองคิดดูว่าที่ดินวัดอะวัดนึกถึงคำว่าวัดก็ใช่ไหมอืม
วัดคือส่วนรวมอ่ะ
วัดมันเป็นของส่วนรวมเป็นของใครก็ได้ที่เข้าไปปฏิบัติธรรมอะ
ครับ
หรือว่าเข้าไปทำบุญน่ะ
อืม
อืมแต่ว่านี่เอาที่ดินวัดมาเป็นของตัวเองเนี่ย แล้วเรื่องนี้มันเป็นมหากาพย์ที่โอ้ยาวใหญ่โตมากอ่ะ
มันมีทั้งอำนาจรัฐเข้าไปเกี่ยวข้องอ่าเพราะตอนนั้นเนี่ยอ่า
อืม
คดีอยู่ใน
อืม
คือมีมีคนใหญ่คนโตอยู่ในกระทรวงมหาดไทยรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยคุมกรมที่ดินก็สั่งได้สมัยก่อนนี่มันสั่งได้นะราชการน่ะ
อืม แต่ตอน เหรอ อืม
แต่คนที่ติดคุกกลายเป็นอดีตปลัดกระทรวงใช่ไหม
อืมอดีตอดีตปลัดกระทรวงอันนี้ก็สั่ง
คุณยงยุทธวิชัยดิษฐ์
ตอนนี้อยู่คุกใช่ไหม
ออกมาแล้วมั้ง
ออก ออกมาแล้วเหรอ
ออกมาแล้วแหละเพราะติดแค่ปีสองปีเอง
อืมไม่รู้ไม่รู้ออกมาหรือยังแต่ว่าก็
นะครับนะ แต่คนที่ได้ประโยชน์เนี่ยไม่ติดนะเพราะสุดท้ายก็บอกว่าอ่าอะไรนะหมดอายุความ
อืม ไม่
คดีหมดอายุความ
ไม่ฟังอ่า
นะฮะเนี่ยมันมันบ้านเรามันก็อย่างเงี้ยนะการใช้อำนาจรัฐเข้าไปโดยไม่ชอบ
อืมอันอันอันนี้คือโยงไปโยงมานี่คือเกี่ยวข้องกับหมอบุญด้วย
เพราะหมอบุญเป็นเป็นเป็นผู้ถือหุ้นหนึ่ง
ได้เลย อืม
นะฮะในในที่ดินตรงนี้เนี่ยนะครับนะ
อืม
ดูเหมือนว่าทางดร.เสกสกล อัฏฐาวงศ์ใช่ไหมก็ออกมา
อ่า
อัดยับเหมือนกันนะหมอบุญเนี่ยนะ
อ่ะอาจหมอบุญ
เออเป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นภาพที่
เหรอ
ที่เราเรียกว่าแลมโบ้แลมโบ้นี่นะ
อ่าแรมโบ้อีสาน
เมื่อก่อนก็เรียกชื่อ
และ แรมโบ้อีสาน
อ่า
เมื่อก่อนชื่อ
ที่ออกมาช่วยคุณอนุทินน่ะไม่ค่อยได้เห็นน่ะ
เมื่อก่อนเมื่อ เมื่อ เมื่อก่อนก็ชื่อสุพรอัฏฐาวงศ์
ก็เปลี่ยนมาเป็นด็อกเตอร์เสกสกล
อืม เออตอนนี้เป็นพอเป็นด็อกเตอร์ก็เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อ
อ่าพ่อแม่ตั้งให้ไม่พอใจพระตั้งให้
เขาก็เปลี่ยนหลายครั้งแล้ว
เอาเหรอ
เดิมชื่อสุพรแต่ว่าพอพานรอเรือนี่พ่อแม่ตั้งให้
อ๋อสุพรแล้วก็มาพอพอพอสำเภา
แต่ แต่ตอนหลังเปลี่ยนว่าสุพรยังชื่อยังสุพรนะแต่ว่าพอพอรอเรือนอนเอนการันอ่า
อะ อะ อะอาพร อ่า
แล้วพอเป็นด็อกเตอร์ก็เปลี่ยนมาเป็นอะไร
เสกสกล
เสกสกล
หมายถึงเสก
อัด อืม
เสกได้หรือเปล่า
เสกและสกลแปลว่าอะไร
สกลก็
เสกก็คือเนรมิตขึ้นมานะอ่าเสกเนรมิตขึ้นมา อืมเสก
ก็เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นนะ
อ่าว่าไงก็ว่าไงก็
อ่าเพราะว่าเขาเขาส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ออกมา
ปกป้องลุงตู
เล่นงานฝ่าย
่ อืม
เล่นงานฝ่ายภูมิใจไทยซะเยอะนะแต่ดูเหมือนว่ากรณีหมอบุญนี่ก็ออกมา ช่วยคุณอนุทินนะ
ช่วยช่วยเขาว่าไงเขาว่าไง
เขาบอกว่าเนี่ยที่หมอบุญออกมาเนี่ยรัฐบาลล่าช้าไม่ยอมดำเนินการจัดซื้อวัคซีนไฟเซอร์
อืม
บอกว่าเนี่ยยกย่องว่าเป็นวัคซีนที่ดีที่สุดอ้างว่าวัคซีนที่รัฐบาลจัดมานั้นเป็นเกรดซีอ้างว่าประเทศเพื่อนบ้านเราได้ไฟเซอร์กันหมดแล้ว
อืม
อะไรอย่างนี้นะบอกว่าคนในวิชาชีพหมอส่วนใหญ่เป็นบุคคลที่น่ายกย่อง
อืมอืม อืม
ยกมือไหว้ได้เคารพได้เพราะรักษาชีวิตผู้คน
อ่า แล้วหมอบุญอ่ะ
ยกเว้นหมอบางจำพวกที่คุณเศรษฐกลบอกนะยกเว้นหมอบางจำพวกที่แท้จริงเป็นนายทุนเป็นนักแสวงหาประโยชน์ทางธุรกิจแต่อยู่ในคราบหมอ
อ่าอ่า อืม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 
อ่านี่ไม่ได้พูดถึงใครนะแต่มาจับท้ายนี้แต่ว่าน่าเสียใจที่หมอบุญ
ก็ อืม
ซึ่งเป็นนักธุรกิจหลายประเภททั้งอสังหาริมทรัพย์ทั้งโรงพยาบาลเอกชนได้ออกมาให้ข้อมูลบิดเบือนเจตนาทำให้คนเข้าใจผิดในการทำงานของภาครัฐ
อืม
และการจัดหาวัคซีน ก็ดูโดยทีมหมอที่ทำงาน อย่างเต็มที่ในยามนี้
อืม
ในความจริงหากดูไทม์ไลน์แล้วรัฐไม่ได้ล่าช้านะถ้าหมอบุญใจบุญ เมื่อองค์การเภสัชประกาศขายวัคซีนโมเดอร์นาให้โรงพยาบาลโดสละ หนึ่งพันหนึ่ ร้อย ซึ่งรวมดังภาษีมูลค่าเพิ่มรวมค่าขนส่งค่าประกันภัยรายบุคคลและภาษีมูลค่าเพิ่มอะไรต่างๆนี่นะครับ
อืม
โรงพยาบาลเอกชนก็ไม่ควรนำไปขายต่อในราคาที่ปีส่วนต่างมาก อย่างไรก็ตามหมอบุญก็แจ้งว่าจะ คิดในราคาโดสละ หรือเข็มละ
อืม
หนึ่ง
หนึ่งพัน
พันเจ็ดร้อยบาท
หนึ่งหนึ่งพันเจ็ดร้อยนี่มากกว่าคนอื่นก็นะ
และประกาศรับชำระค่าวัคซีนทางเลือกไปแล้วด้วย
อืม
นะครับนะ โดยมีส่วนต่างราคาที่รับจากองค์การเภสัชถึงหกร้อยบาทจำนวนห้าล้านโดสเนี่ยนะคุณ
อืม อ่า
เสกสกลคำนวณไว้เรียบร้อยนะ
อืม
มูลค่า
เท่าไหร่
สามพัน ล้านบาท
สามพันล้าน
คือส่วนต่างที่เอกชนจะได้
อืม อืม
จาก การฉีดวัคซีนโมเดอร์นาเนี่ย
อืมอืม
รวมห้าล้านโดสแล้วเนี่ย สามพัน ล้านบาท
มีที่มีอืม
อย่างหมอบุญเนี่ยก็เป็นเครือข่ายโรงพยาบาลนะ
อ่า
ธนบุรีเฮลท์แคร์เนี่ย
อ่าก็มีอันนั้นก็มีอีกหลายโรงแล้วก็ยังมีคลินิกอะไรต่างๆอีกเขาก็ส่งไปให้คลินิกฉีดก็มี
ครับ ที่เป็นเครือข่าย
อืมนะ
นะเพราะว่าอ่ะอย่างโรงพยาบาลนี้อยู่ในประกันสังคม
อืม
เวลาอยู่พื้นที่โน้นก็ส่งไปคลินิกโน้นนี่นั่นใช่ไหมเขาก็มีเครือข่ายอยู่นะ
อืม
พฤติยิ่งพฤติกรรมของหมอบุญที่ออกมากล่าวหากดดันให้รัฐต้องรีบเซ็นสัญญาทั้งทั้งที่ภาครัฐต้องเจรจาเพื่อให้เสียเปรียบน้อยที่สุดนี้นะครับ
อืม
แต่หมอบุญ กลับมีผลประโยชน์ทับซ้อนทำให้เห็นท่าแท้แห่งพฤติกรรมว่าต้องการทำเพื่อคนไทยจริงๆหรือหวังผลประโยชน์ทางธุรกิจการค้ากันแน่นะเช่นหากรัฐบาลจ่ายเงินก่อนและเอกชนเปลี่ยนใจไม่เอาซื้อ ซื้อมาแล้วก็ส่ง ผลกระทบกับรัฐบาลกรณีหมอบุญจะมาโทษกระทรวงสาธารณสุขหรือรัฐบาลไม่ได้
อืม อืม
หากอยากซื้อเพื่อเอากำไรต้องไปเจรจากับผู้ผลิตให้เรียบร้อยและค่อยมาแจ้งองค์การเภสัชเพื่อจะเร่งดำเนินการอย่ามามือเปล่า
อืม
นี่ฮะเป็นเหมือนว่า
ก็คือเอาตังค์เอาตังค์มาด้วย
นี่นี่ไปหนุนคำพูดของ
<laughs> อ่า
คุณอนุทินเลยนะ
ใช่ใช่ก็คือคือนานๆได้เห็นคุณแรมโบ้ได้พูดอย่างนี้สักทีนะ
บอกอย่ามามือเปล่า อืม บรรดาคุณหมอที่ไปช่วยงานภาครัฐจัดหาวัคซีนเป็นนักวิชาการเก่งกล้า
อืม
ด้วยใจบริสุทธิ์
อืม
แต่กับนายทุนธุรกิจโรงพยาบาลในคราบหมอ ที่เห็นช่องทางหารายได้เพิ่มเที่ยวไปสัญญากับประชาชนแล้วมากดดันภาครัฐว่าต้อง ว่าเป็นจระเข้ขวางคลองเช่นอ้างว่ารู้จักคนโตในบริษัท
อืม
นะครับ ถ้าจริงดังว่าทำไมไม่ติดต่อจัดหามาตั้งแต่เนิ่นๆล่ะ
อืม
ใช่ไหมหมอบุญบอกว่าโทรศัพท์ไปคุยกับโมเดอร์นาแล้วใช่ไหมบอกว่าเอารัฐ
<laughs>
ล่าช้าเพราะรัฐไม่
อืมอืม
ไม่เซ็นสัญญา แต่ข้อมูลคือบริษัทส่งเอกสารมาให้องค์การเภสัชเมื่อวันที่สอง
อืมวันที่สองที่ผ่านมาเนี่ยไม่กี่วันเนี่ยสองกรกฎาคมเนี่ย
ตรวจ องค์การเภสัชตรวจสอบแล้ววันที่สามส่งให้อัยการสูงสุด
อืม ฮะ อืมและและอัยการก็
พิจารณา
ดูเร็วนะตัดสินใจเร็วเสร็จเรียบร้อยเมื่อวานนี้วันนี้เนี่ยคุณอนุทินจะนำเข้าครม.โดยทันที
ครับ ครับพฤติกรรมตอนนี้ทำให้หน้ากากหลุดไปเยอะคนเห็นท่าแท้ล่อนจ้อนแล้วอย่าให้เด็กรุ่นหลังต้องไปขุดคุยพฤติกรรม
อืม อืม
เกี่ยวกับธรณีสงฆ์อันพาย
เอามีกะ
ก็ที่เราพูดเมื่อกี้เนี่ยเราพูดคืออันพายนะขออภัยเมื่อกี้บอกว่าพายเฮิร์ต
<laughs> มี อ่าอ่าอ่า อืม
คืออันพาย
อันพายนะเออเออ
นะครับนะว่าใครเป็นนักบุญในคราบคนบาป
อืม
ร่วมด้วยช่วยแนะให้แปลงธรณีสงฆ์เป็นสนามกอล์ฟและหมู่บ้านจัดสรรในความดูแลของตนเอง
อืม
ยิ่งในวงการเมืองตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเขารู้กันดีว่าหมอที่เป็นนักล็อบบี้ยิสต์เครือข่ายใกล้ชิดคุณทักษิณ
อืม
เข้าหาผลประโยชน์เพื่อธุรกิจตัวเองจนร่ำรวยมหาศาลเป็นหมอในคราบนักบุญเนี่ยเป็นใคร
อืม
และเป็นหมอชี้นิ้วสั่งนักการเมืองบางกลุ่มได้เพราะมีผลตอบแทนล่อใจสูงนะนักการเมืองรุ่นเก่าๆทุกคนรู้จักหมอคนนี้ดี
อืม อืม
นี่พูดถึงใครไม่รู้นะ
อืม
อย่างไรก็ตามแม้จะสูญเสียจิตวิญญาณความเป็นหมอโดยเป็นนายทุนนักธุรกิจเต็มตัวแล้วก็อย่าได้ถึงขนาดเสียหมา
อืม
เสียหมา
แล้วมัน
นี่เสียหมอไปแล้วนะแม้จะมาเสียหมาอีกเหรอ
แล้วมัน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับหมาอีกอะ
คือหมาเนี่ยคือ
อ่า
อ่าหมายความว่า เสียเครดิตการทำงานอะนะครับเสียหมาไปกับการบิดเบือนข้อมูลการจัดหาเสียเครดิตการทำงาน
อ๋อ <laughs> อืม แล้วก็นึกก็เอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกับหมาอีกเนี่ย
จิตแห่งวิญญาณจิตแห่งความดีเพื่อประเทศชาติประชาชนขอให้มีมนุษยธรรมสูงกว่าผลประโยชน์ส่วนตัวบ้างนะจะได้ไหมนะย้ายถึงต้องหน้ามืดตามัวมองแต่ผลประโยชน์
อืม อืม
หาส่วนต่างจากวัคซีนเลยนะครับโดยไม่ห่วงประเทศชาติไม่สนว่าผลกระทบจากคำพูดการกระทำของตัวเองที่ส่งผลกระทบความเสียหายให้กับประชาชนเข้าใจผิด
อืมอืมอืม
นี่นี่นะครับนะ เพียงเพื่อหวังให้ประชาชนออกมารุมกระหน่ำซ้ำเติมตำหนิโจมตีด่าทอรัฐบาลพฤติกรรมของหมอบุญไม่สมควรอย่างยิ่งการเป็นหมอ
อืม
ของหมอบุญอย่านึกแต่ประโยชน์ธุรกิจมากเกินไป
อืม
เดี๋ยวจะเสียหมอ เป็นเสียหมามากกว่า ก็ย้ำคำเดิมนะ
<laughs> รู้สึกว่าจัดหนักนะแรมโบ้จัดหนัก
แดงพ้นจัดหนัก
อืม
นะแต่ว่าหมอบุญเองก็ก็ถือว่าเป็นคนที่
อืม
คล้ายๆกับเป็นนักล็อบบี้ยิสต์ทางการเมืองนะแล้วก็มี
อืม
นายทุนให้กับพรรคการเมืองหลายๆพรรคในอดีตที่ผ่านมา
อ๋ออืมอืมอืม
ข่าวว่าอย่างนั้นนะ ก็ตั้งแต่สมัยกิจสังคมอะแหละ
อ่าฮะ
กิจสังคมเองก็มีแว่วๆว่า อาจจะมาเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขหลายรอบนะ
อืมอืม
นะเช่นตอนคุณ อะไรนะที่โดนคดีอ่ะ
ใครล่ะโดนคดี
ที่โดนเรื่องการจัดซื้อยานะ
อืม
ที่ของของพรรคกิจสังคมอ่ะนะครับนะก็ก็โดนเนี่ยหมอบุญก็ไม่พอ
ฮะฮะ อืมอืม
ทางคุณรักเกียรติสุขธนะโดนเนี่ยนะ
รักคุณรักเกียรติใช่ไหม
หมอบุญก็มีข่าวว่าจะว่ามาเป็นรัฐมนตรีรัฐมนตรี สุดท้ายเนี่ย ก็